เขาบอกมีของขวัญเซอร์ไพรส์ อะไรเนี่ยถุงซาร่าห้าสิบปี เซอร์ไพรส์ตรงไหน แอบไปซื้อเสื้อผ้ามาอีกแล้ว นี่ อะไรถุงซาร่า นี่ไม่เห็นมีอะไร
หันมาไปดูสิหันมาไปดูสิ
ดูทำไมเนี่ย ซื้อมาทำไมซาร่า
<laughs>
คิดว่าอยากได้หรือ มันมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคืออะไร อ๋อ
ห่อซ้อนห่อ
เฮ้ย อะไร
<laughs>
จอยเพย์
มีปุ่มด้วยปุ่มนูนด้วย
เอ้ยไฟจอยเพย์
<laughs> นะ
อะไรเนี่ยกับรุ่นสามสิบปีด้วยเหรอ นี่
อืม
สามสิบปี กระเป๋าเพย์จอยเพย์สามสิบปี ของโซนี่
ไม่ใช่ของซาร่า
ของซาร่าแท็กนี่คือแท็กโซนี่แท้ๆ
อ๋อเหรอ
เนี่ยจะมีครบรอบ
อืม
ว้าว มันต้องมี signature เปล่ามีสามสิบปีรหัส
เฮ้ย
นี่ไง เนี่ยเนี่ยคำว่าสามสิบปี สามสิบปีให้ดูอะไร นี่
อะไร มีตัว มีโชว์ มีโชว์
อันนี้ เหมือนกันเป๊ะ เห็นเปล่า
เป๊ะไหม
เหมือนเป๊ะเลย
เดี๋ยวน่าจะ
เหมือนเป๊ะ
<laughs> เหมือนไหม
เหมือนเป๊ะ เห็นไหม มันสตาร์ทกดได้หมดเลย นี่ใส่นี่เอาไว้เล่น เผื่อเอาไปเล่นกับเพื่อน อ่าของซาร่า
นุ่มนุ่ม
ตัวข้างในนุ่ม โอเคใส่เพ ใส่จอยเพสามสิบปี
ไม่ใช่
มันไซส์พอดีเป๊ะเลยน่ารักอ่ะ
เหรอ
เออ
เอาดีเลยเหรอ
อืม
ปรับได้
จะเป็นเด็กแว้น นี่เด็กเกมเมอร์ สามสิบปี สุดยอดเลย
น่าชอบไหม
thank you thank you
มันใส่ได้พอดีเลยเหรอ มันเหลือนิดหน่อยเหลือที่ไว้นิดหน่อย
อืม อืมพอดีเลยเนี่ย กดเกมตรงนี้ได้
กดข้างบน กดข้างนอก
เอ้ย เท่เท่เท่ ออกมาแต่แนน
มีเหลืออยู่ อืม
ว้าว น่ารักมาก อ่ะ อย่างเท่
เนี่ยเนาะ
เท่มาก แล้วยิ่งเหมือนอย่างนี้แล้วยิ่งแบบ
แล้วมันแบบเนี่ย
เท่มากอ่ะ
เนี่ย
จอยกดได้เป็นปุ่ม ปุ่มนูนกดได้ด้วย
เอ อปุ่มนูนด้วย
นี่นะ ปุ่มนูน อันนี้ก็นูน มันคนน่ารักอ่ะ ดีนี่ทำ
ทำไปดีไซน์ยาวๆ
ไม่ทำการ
เราอยู่เข้าไปพูดเพิ่มเหมือนกัน เนาะพูดเพิ่มเอา
อันนี้กดไม่ได้ เดี๋ยวเครื่องติด
มันเหมือนกันเลยนะ
โอเค <laughs>